มามาหมอ กินข้าวแลงนำกันกับเราบ่ มื้อนี้แม่บ้านกำลังผัดผัก เป็นข้าวต้มข้าวต้มเป็นหนาวหนาวจั่งซี้เราอยากให้โตมากินนำเอาบ่โอเคบ่มามา ปาดโธ่หมอ คือเป็นตาแซ่บแท้วะ ขอกินนำแหน่เด้อ เราก็คิดอยากอยู่ข้าวต้มบรรยากาศหนาวหนาวจั่งซี้ เข้าท่าเว้ย โอ้ยเราขออนุญาตแก้คาวจักหน่อยเด้อหมอแป๊บหนึ่ง แก้คาวจักหน่อยแหน่ โอ้ยบักจ่าจรูญกินข้าวต้มซื่อซื่อก็คาวติเดี๋ยวนี้ มา ให้นำจักเป๊กแหน่นะ ได้เลยตั่วหมอบ่มีปัญหา เอ้า ขอบคุณหมอเดี๋ยวจัด ป๊าดผัดผักมาเป็นตาแซ่บแท้พู้นน่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอเค กินแซ่บแซ่บมื้อนี้เรา